สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ อยู่ที่ตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ตรงนี้อยู่ในร้านแมคโดนัลล์นะครับนะฮะก็ ตรงนี้เป็นบริเวณ ด้านหน้าร้านนะครับก็ที่นี่ จุดพักร้อนได้ดีนะครับสำหรับใครที่เดินเที่ยวกรุงเทพนะครับนะฮะ นอกจากกลางวันแล้วกลางคืนเนี่ยเนื่องจากตรงนี้มีห้องน้ำนะครับ ก็เป็นจุดที่จะ มาซื้ออะไรเขานิดหน่อยแล้วก็เข้าห้องน้ำนะครับโดยเฉพาะกลางคืนเนี่ย กรุงเทพด้านในถนนราชดำเนินนี่ไม่มีห้องน้ำเลยนะครับ หายากมากครับนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยกลางคืนเนี่ยเป็นโอกาสดี นะครับตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนสตรีวิทย์นะครับทางนู้นไปก็คือถนนดินสอแล้วก็ศาลาว่าการกทมเสาชิงช้าแล้วก็มีร้านอาหารอร่อยหลายอย่างอยู่ที่ตรงนั้นนะ นี่ก็ตอนเที่ยงครับค่อนข้างแดดค่อนข้างจะร้อนนะครับผมก็เข้ามาหลบแดด ตรงนี้นะครับตรงนี้เดินไปก็ ถ้าตรงไปทางด้านนี้ก็ไปทางสนามหลวงครับผม นะไปเดินเข้าถนนข้าวสาร บางลำพูอะไรอย่างนั้นนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็มีโอกาสผมก็มาเก็บข้อมูลท่องเที่ยวของ กรุงเทพรอบในนะครับเผื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนต่างจังหวัดที่เข้ามาเที่ยว ในกรุงเทพนะฮะในกทมเราหรือว่าจะเข้ามาเคารพพระบรมศพหรืออะไรต่ออะไร นะฮะ นี่ก็จุดพักของผมนะครับมาทานกาแฟตรงนี้ อันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับแต่ว่า เป็นเรียกว่าเป็นจุดพักจริงๆครับตรงนี้ไม่มีที่อื่นเลย ฮะ นอกจากร้านอาหาร อะไรเมธาวลัยสอนแดงมั้งครับฝั่งนู้น นะฮะแล้วก็มีร้านกาแฟบ้านดินสออยู่ตรงนู้นด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตรงนี้ก็บริเวณร้านแม็ก ถนน ราชดำเนินนะครับแล้วก็ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ช่วงตรงนี้ก็ฝรั่งผ่านเยอะนะฮะ อีกบรรยากาศครับของการเดินทางแวะพักสักหน่อยหลบร้อนกันสักนิด แล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อครับผม อย่าลืมที่นี่มีห้องน้ำครับสำคัญ สวัสดีครับ